สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Inception ก็ในตอนนี้เราจะมาพูดถึงตัวน้อง Spathodea กันนะครับ หรือน้องหมัดไฟนั่นเอง ในส่วนของตัวน้องนะครับก็จะเป็นเผ่า Beast ก็คือสีแดงเนี่ยนะครับ เป็นตัวที่โจมตีทางกายภาพนะครับ ก็สกิลก็จะเป็นโจมตีเดี่ยวทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งสกิลธรรมดาแล้วก็สกิล ultimate นะครับ จะมาพูดถึงในส่วนของ mechanic ใหม่ของ patch 1.5 นี้ก่อนนะครับ ก็คือ mechanic การ burn นั่นเองหรือการเผาไหม้นะครับ ก็ตัวละคร Spathodea นะครับก็จะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถสร้างสถานะนี้ได้ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นน้องอูลูนะครับที่เหมือนก็สร้างมาเพื่อให้เล่นด้วยกันนี่แหละ แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ให้ปั้นให้แนะนำให้ไปรอตัว patch 1.7 อย่าง ESO มากกว่านะครับ โดยเจ้าสถานะเผาไปเนี่ยก็คือคนที่ติดสถานะนี้เนี่ยก็จะได้รับการ heal เบาลง 15%โดยที่ตอนที่จบ turn เนี่ยคนที่มีสถานะเผาไหม้อยู่ก็จะได้รับความเสียหาย Genesis 4% ของ Attack ของตัวละครตัวนั้นนะ ก็คือถ้าสมมติว่าเราแปะใส่ศัตรูเนี่ยมี Attack อยู่ 1,000 เวลาตอนท้าย turn เนี่ยก็จะได้รับความเสียหาย 40 ต่อ stack ตัว burn เนี่ยมันสามารถ stack ได้สูงสุด 30 โดยที่มันก็ stack ได้เป็นแค่ก้อนเดียวเท่านั้น ไม่ได้มีแยกเหมือนของพิษที่จะแยกเป็นพิษก้อน 1 พิษก้อน 2 อะไรเงี้ย อันนี้จะมีแค่ burn ก้อนเดียวเลย หลังจากที่ตัวศัตรูได้รับ Genesis Damage แล้วเนี่ยก็ตัว stack ของเผาไหม้ก็จะลดลงครึ่งหนึ่ง ซึ่งสมมุติว่าเดิมมี 10 ก็จะเหลือแค่ 5 ถ้าสมมติว่าเดิมมี 5 นะครับ มันก็จะเหลือแค่ 2 นะครับ ตัวเศษเนี่ยจะปัดลง ในส่วนของสกิลของน้องนะครับ ก็สกิลที่ 1 ก็เป็นสกิลโจมตีเป้าเดี่ยวทำความเสียหายกายภาพ มีความสามารถนิดนึงก็คือถ้าอยู่ในสถานะ pre-ignition ก็จะทำความเสียหาย critical แรงขึ้น 40%ทีนี้ถ้าสงสัยว่า pre-ignition มาจากไหนนะครับ ก็เรามาดูกันที่สกิลที่2เนี่ยจะเป็นสกิล buff ตัวเอง ซึ่งหลังจากใช้เนี่ยก็จะได้ตัว buff 3 อย่างนะครับ ก็คือ pre-ignition ตัว buff acceleration แล้วก็ตัว preparation Spathodea นะครับ pre-ignition เวลาเราจะทำการโจมตีเนี่ยก่อนที่จะทำการโจมตี เราจะเปลี่ยนตัว buff pre-ignition เนี่ยให้กลายเป็นสถานะเผาไหม้ให้กับเป้าหมายที่เราทำการโจมตีนะครับ ก็คือสมมติว่าเรามี 10 stack ของตัว pre-ignition เนี่ยเวลาเราต่อยศัตรูเนี่ยศัตรูก็จะติดเผาไหม้ 10 stack acceleration เวลาเราโจมตีเนี่ยจะมีการบวกอัตรา cri 15%ขึ้นอยู่ว่าเรามี stack อยู่เท่าไหร่ ถ้ามี 1 stack ก็เพิ่ม 15%ถ้ามี 2 ก็เพิ่ม 30%ถ้ามี 3 ก็ 45%เป็นต้น ส่วนในของ preparation จะเป็นการพอเรามีสถานะนี้เนี่ยพอเริ่มต้น turn ถัดไปตัว Spathodea จะได้การ์ดสกิล1ฟรีนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าใน turn ที่แล้วเนี่ยเราใช้ buff ระดับไหนไป ก็คือถ้าเป็นใช้ 1 ดาว ตาหน้าเราก็จะได้สกิล1ระดับ 1 ดาว ถ้าใช้ 2 ก็ได้ 2 ดาวนะครับ ซึ่งสกิลเนี่ยเป็นสกิลเหมือนสกิลปกติเลย สามารถเอาไปผสมกับการ์ดใบอื่นได้ แต่เวลาใช้เนี่ยก็จะเสีย action point ตามปกตินะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ใช้ตัวการ์ดแถมเนี่ยมันก็จะหายไปตอนจบ turn นะครับ ในส่วนของสกิล Ultimate นะครับ จะเป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวทำความเสียหาย 700%การโจมตีเนี้ยจะมีค่า Critical Damage เพิ่มอีก 40%และถ้าตอนที่เราโจมตีเนี่ยเป้าหมายของเรามีสถานะเผาไหม้อยู่ทั้งหมด 15 stack หรือมากกว่านะครับ ตัวการโจมตีเนี้ยก็จะได้ Critical Damage เพิ่มอีก 40%นะครับ ก็คือรวมเป็น 80%จากของเดิม ในส่วนของ Insight ที่ตัว Insight 1 ก็คือเมื่อเราแปะสถานะเผาไหม้ไปกับการโจมตีเนี่ย จะทำให้การโจมตีครั้งถัดไปมีอัตรา Critical เพิ่มอีก 25%ในส่วนของ Insight 2 ทำ Damage เพิ่มขึ้นอีก 8%ตอนที่เข้าต่อสู้ และในส่วนของ Insight 3 เมื่อทำการโจมตีเดี่ยวแล้วติด cri ก็จะทำให้เกิดสถานะเผาไหม้ 4 stack ก็คือตัว Insight 3 เนี่ยก็จะไป combo ตัว Insight 1 ก็คือพอเราต่อยติด cri ติดเผาไหม้พอติดเผาไหม้ก็จะทำให้การโจมตีครั้งถัดไปเนี่ยติด cri ได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเราสามารถต่อยติด cri ได้ตลอดเวลาจะทำให้ทั้งอัตรา cri แล้วก็ตัวการแปะเผาไหม้เนี่ยเป็นไปได้อย่างคงที่นะครับ มาดูกันที่ตัว Portrait ของน้องนะครับ ก็ที่ P1 ก็จะ buff ความสามารถของสกิล1นะครับ ให้ได้ค่า Critical Damage เพิ่มขึ้นเป็น 70%นะครับ จากของเดิมที่ 40%ก็เพิ่มมาพอสมควร ที่ P2 เปลี่ยนความสามารถของ Insight 1 ที่เพิ่ม Critical Damage 25%เนี่ยให้เป็นเพิ่ม 50%ก็คือเพิ่มเท่าตัว ที่ P3 ปรับ Ultimate นะครับ จากของเดิมอ่ะจะได้ค่า Critical Damage ที่ 40%อันนี้จะเปลี่ยนเป็นที่ 70%นะครับ ทั้งตัว Base Critical Damage แล้วก็ทั้งตัว Critical Damage ที่ได้ตอนจากเผาไหม้ 15 stack ด้วยนะครับ ตัว P4 ปรับตัวของ Attack ของตัวสกิล1นะครับ P5 ปรับความแรง Ultimate เป็น 750%นะครับ จากเดิมที่อยู่ที่ 700%แล้วก็ Base Critical Damage ที่เพิ่มก็จะเป็น 100%แล้วก็ที่ได้จากเผาไหม้ก็เป็น 100%เหมือนกัน ก็มาสรุปในส่วนของ Portrait นะครับ ถ้าเป็นสายฟรีหรืองบน้อยเนี่ยผมว่า P0 หรือ P1 เนี่ยโอเคละสำหรับตัว P2 เนี่ยมันก็จะทำให้ตัวน้องเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นสนุกขึ้นนะครับ เพราะว่าเหมือนต่อยยังไงก็ผมว่าโอกาสน้อยมากที่มันจะไม่ติด cri นะ จึงทำให้เราสามารถโยกย้ายตัวของ Resonance เนี่ยจากสาย cri เนี่ยไปลงเป็น Attack บางส่วนได้เหมือนกัน ในส่วนของ Psychube ที่แนะนำก็หลักๆก็มีตัว Long Night Talk ที่จะเป็น Psychube ที่มาจากกิจกรรมใน patch 1.5 มีตัว Hopscotch แต่ตัว Hopscotch เนี่ยก็ต้องมีมอนให้ค่าหน่อยนะ ก็จะถึงใช้คุ้มค่า มีตัว Luxurious Leisure ที่สามารถใช้ได้เอาตีเดียวอยู่แล้ว สามารถใช้งานได้ damage ไม่ได้ห่างกันมากนะครับ จะใช้อันไหนก็ได้ ในส่วนของเพื่อนร่วมทีมไปกับตัวที่ช่วยให้น้อง cri มากที่สุดก็ จะมีตัวอย่างเช่น Tooth Fairy หรือจะเป็นน้องเอสล่าที่จะอยู่ในตู้ครึ่งหลังของ patch 1.5 ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวช่วย burn อย่างน้องอูลูแต่ผมไม่แนะนำอย่างที่ว่าไป เพราะว่าเป็นตัวเฉพาะทางมากๆนะครับ แล้วก็นอกจากช่วยแปะ burn แล้วก็ผมว่าประโยชน์มันใช้ยากไปนิดนึง ให้ไปรอตัว ISO ที่ patch 1.7 ดีกว่า อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปวิธีการเล่นน้องนิดนึงนะ ตัวน้องเนี่ยจะมีวิธีการแปะเผาไหม้ได้ 2 วิธีนะครับ ก็คือวิธีที่ 1 จากการที่น้องใช้สกิล buff เนี่ย พอใช้สกิล buff จะได้ตัว buff Pre-ignition เมื่อโจมตีเนี่ยก็จะแปะเผาไหม้ใส่ศัตรูที่โจมตีนะ แล้วก็วิธีที่ 2 ก็คือจากตัว Insight 3 ที่เมื่อเราโจมตีแล้วติดคีเนี่ยก็จะทำให้เป้าหมายติดเผาไหม้ 4 stack ซึ่งถ้าเราเล่นตัวน้องคนเดียวเนี่ยโดยไม่มีคนช่วยแปะตัว buff เผาไหม้เลยเนี่ยก็ผมแนะนำว่าไม่ต้องไปสนใจตัว buff เผาไหม้ที่จะไปทำอะไรกับตัว ultimate หรอกเพราะว่าเก็บยังไงก็ไม่ถึงต่อให้เก็บถึงผมว่ามันจะขาดทุนเรื่อง Moxie มากเกินไปครับการที่เราจะทำเผาไหม้ 15 stack ได้เนี่ยหมายถึงว่าตาที่แล้วอ่ะเราต้องมี 30 stack เลยนะไม่งั้นเราจะต้องเสียสกิลไปเพื่อแปะเผาไหม้ในตาเดียวกับตาที่เราจะใช้ ulti แน่นอนว่ามันจะขาดทุน Moxie ไปเยอะมาก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งในตัวของสกิล buff มันไม่ได้บอกว่าเราจะต้องกดโจมตีในตาหน้าอะไรอย่างนี้นะ ถึงแม้ว่ามันบอกว่ามันจะ gen สกิล1ให้ตาหน้าเนี่ย เราสามารถกดสกิล buff แล้วเราก็กดสกิลตีต่อได้เลยนะครับ เช่นเรามีการ์ดสกิลตี 2 ดาว มี 1 ดาว หรือเรามีสกิล ultimate เนี่ย เราสามารถกด buff แล้วก็กดตีได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปรอมัน gen การ์ดในตาหน้านะ แต่ว่าในตาหน้าก็จะไม่มีตัว buff ที่เรากด buff ไปแล้ว เพราะว่า buff ถูกใช้ไปกับสกิลตีที่เราใช้ไปแล้วนะ ซึ่งเราสามารถกดตัวสกิล buff ซ้ำซ้อนเพื่อซ้อน buff เพิ่มขึ้นไปอีกได้อีกนะครับ สุดท้ายก็คลิปนี้ก็อาจจะแปลกๆไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก็สำหรับใครที่ลังเลว่าจะเปิดน้องดีไหม ก็สำหรับความเห็นผมก็คือถ้าคุณเป็นสายฟรีสามารถข้ามได้ ถ้าคุณอยากได้ตัว beast แต่คุณยังไม่มีตัว beast ตัวอื่นเลย ก็สามารถกดเปิดได้เหมือนกันครับ แต่ก็ให้เตรียมไว้ดีๆ เพราะว่าเดี๋ยว patch หลังจากเนี้ยก็จะมีตัวจ่อคิวให้เรากดเปิดได้เยอะตัวที่น่าเปิดมากๆ มีตามมาอีกเยอะเลยจาก patch เนี้ยถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องผมได้ ขอบคุณครับ
The crowd, we all gather here all the same.